โอ้ตอนนี้พี่เชฟก็ พามาดูนานะครับผมซึ่ง
อยู่เยอะเลยแหละ
นาของพี่เชฟก็
ขาวดำอยู่
ลงทุนไปแล้วนะครับที่ผ่านมาก็พรวนดินไถนา อะไรต่างๆเนาะ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับพี่เชฟนี่คืออะไรครับ
ก็เขาเรียกว่า คล้ายๆว่า เจ้าที่เจ้าทางนั่นแหละให้ดูแลผืนป่านาเราอะไรต่างๆแต่ผมก็เรียกไม่ถูกนะ
อ๋อ อ๋อ ครับ นี่เนาะ เขาก็จะมีพิธีของเขาแบบนี้นะครับผม นี่เป็นไรนาของ พี่เชฟเนาะ ธรรมชาติมากผมข้าวก็ น่าจะเดือนหน้าแล้วพี่เชฟเนาะ
เยอะมากครับ
ข้าวนี่เดือนหน้าได้เกี่ยวแน่นอน นี่ครับ
ล้ม
แล้วก็บ้านของพี่เชฟก็อยู่ตรงนู้นนะครับ นานะครับผมบ้านในกลางนาครับ นี่ครับผม พี่เชฟกับพี่ดอยก็ไปทางนู้นแล้วนะครับผมที่จะไปที่ ห้างของพี่เชฟนะครับผม หนทางก็ชันมากนะ ยังไงจ๊ะครับ ฮะ ไป โอ้ยขาวไปแล้ว ผมตอนนี้นะครับพวกเรามาถึงที่ ห้างหรือว่าบ้านใช่ไหมครับบ้านในป่ากระท่อมในป่า
ครับผมกระท่อม ป่า กระท่อมไผ่เนาะของผม
กระท่อมไผ่ของพี่เชฟนะครับแล้ววันนี้ผมมีกับอยู่กับพี่ดอยด้วยนะครับผมก็มามีโอกาสมาด้วยกัน
ครับ
ก็เดี๋ยวขอพี่เชฟที่จะมีโอกาสรีวิวให้ผมดูหน่อยนะครับนี่ตรงนี้เป็น
ครับผม
ลานหน้าบ้านใช่ไหมพี่เชฟ
ร้านหน้าบ้านครับผมที่นี่ ซึ่งผมไม่ได้มาที่นี่เป็นเดือนแล้วครับ
อ๋อ
อืม
ก็มันจะเป็นพวกอ่า ข้างบนนี่เนาะมันจะตกลงมาเป็นเถาวัลย์แห้งนะก็จะตกลงมาที่บ้านนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูในบ้านด้วยกันครับ
ใช่ครับ
นี่ อากาศในบ้านก็จะประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวผมจะไปทำความสะอาดแล้วก็ทำใหม่รั้วฝั่งนี้อาจจะมีการปลูกพวก
อ๋อ
อะไรต่างๆนะเดี๋ยวมาดูในช่องผมได้ครับ
อ๋อ ครับผมแล้วตรงนี้ก็จะเป็น
หลังคาครับผมครับ
หลังคาเนาะ คลาสสิกมากครับผมเพื่อนนี่เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับ หลังคาแบบนี้อ๋อโอเคเดี๋ยวเราจะดูในบ้านนะครับ นี่ก็เดินออกมาก็จะมีเฉียงแบบนี้ เดินมาก็จะเข้าไปที่บ้านของพี่เชฟนะข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่หลังคาแบบนี้หมดเลยเนาะ
ใช่ครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับใน
ครับ
ป่าใน ป่าในเขาเนาะ
อ๋อ นี่เป็นห้องนะครับ
ครับ
ห้องอีกห้องหนึ่ง เป็นเหมือนห้องนอนใช่ไหมครับ
อันนี้ห้องนอนผมครับ
อ๋อ เข้ามานอนได้เลย
ข้างในเป็นห้องนอนครับผม
นี่ห้องนอนนะครับผม ก็จะเป็นห้องนอนโล่งๆแบบนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ
แต่ยังยังอ๋อยังไม่เสร็จใช่ไหม
ยังไม่เสร็จอันนี้ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
นี่ก็จะเป็นต้นไม้เนาะ เหมือนที่นี่แล้วก็จะใช้
ต้นไม้
<laughs> ไม้ไผ่ครอบไว้ นี่เอาไว้ทำอะไรครับ ให้มันสวยงามเหรอ
ก็ฝน ไม่ฝนตกครับ
อ๋อ ฝนมันตก
มันจะน้ำมันจะหยดไหลฝั่งนี้เราก็เลยปิด
อ๋อ ไม่งั้นมันก็จะหยดลงเลยข้างล่างนี่เลย
มันก็ลงไปทหารใช่มันก็ลงตรงนี้
โอเค ทำอย่างนี้มันก็จะทำให้ไหลไปตาม
ไม้ไผ่ที่เราปิดไว้
ไม้ไผ่เนาะอ๋อ
ครับ
นี่ครับผมเพื่อน ก็นี่คือในห้องนอนนะครับ แล้วก็ถ้าออกมาตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำอาหารเนาะ ปกติแล้วต้องมีใช่ไหมครับ เวลาเราอยู่ในป่าเนาะ ต้องมีที่ที่ทำครัวทำอะไรหน้าหนาวอะไรต่างๆเนาะ
มันต้องมี ครับผมจะทำใหม่เป็นน่าจะเป็นพาเอที่ก่อไฟแบบเป็นดิน
เอาเป็นดินหมดเลย
ครับ ตรงนี้นะเฉพาะที่นี่
อ่า นี่ครับ แล้วก็มองออกไปเป็นวิวข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม
ครับ
เป็นพวกต้นไม้กล้วยป่าอะไรพวกนี้เนาะ
เยอะ